สายฟิตสิ่งแรกที่โรงแรมต้องมีนะคะนั่นก็คือฟิตเนสนะคะ การที่มีฟิตเนสอย่างน้อยก็มีอุปกรณ์ที่หลากหลายให้เราเล่นนะคะในนิยามของครูป๊อปก็คือต้องมีทั้งอุปกรณ์ cardio ลู่วิ่งจักรยานหรือว่าเป็น weight training ดัมเบลหรือว่ามี machine ต่างๆนะคะ แต่วันนี้ครูป๊อปจะวิ่งก่อนเลยแล้วก็ไป weight ต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ weight ท่าอะไรกันบ้างนะคะ
ครูป๊อปเป็นไงบ้างคะตอนนี้ โอ้โห ต้องเอาไขมันออก เอาไขมันออก กินไปเยอะมาก กินไปเยอะมาก นี่ ปัง เดี๋ยววิ่งเสร็จครูป๊อปทำอะไรต่อคะ เวทต่อ วิ่งเสร็จ weight ต่อนะคะ weight เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเช้า อันนี้คือสิ่งที่ครูพิมรอคอย
Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be.
Vibing, reaching, reaching.
หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ มีฟิตเนสที่สำคัญเรื่องอาหารการกินค่ะ เราก็จะเลือกโรงแรมที่มีอาหารการกินที่สามารถเลือกได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ ในตัวเมนูก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่กวน ไข่ม้วน โอ้โห ไข่ดาวน้ำนะคะ ไข่ต้มก็มีเลือกความสุขได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกโรงแรมที่มีในเรื่องของอาหารเลือกหลากหลายได้นะคะ เราก็สามารถคุมเรื่องการทานของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ มีทั้งอาหารที่ healthy ไม่ healthy นะคะ ก็เลือกได้ดีมากขึ้นค่ะ อาหารหลากหลาย สิ่งที่ครูพิมกับครูป๊อปแนะนำนะคะ เวลาเราทานอาหารอะไรแล้ว เราควรจะมีไฟเบอร์กากใยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการสั่งพวกผักสดนะคะ ที่ไม่ผ่านการทอดก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะโรงแรมนะคะที่เราสามารถบอกเอ่อเขาได้นะคะว่าขอแยกน้ำสลัดด้วย หรือว่าไม่เอาน้ำสลัดเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะทำให้เราสามารถลดปริมาณไขมันที่ได้จากน้ำสลัดไปด้วยนะคะ เราอาจจะไม่กินเลย หรืออย่างครูพิมพ์กินอย่างนี้ไม่ได้ คุณก็จะกินนิดเดียวพอนะคะ ตัวนี้ก็ให้เขาแยกมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นไข่ดาวน้ำนะคะทุกคน สุกกำลังดีแบบเปราะเปราะเปราะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ขนมปังโฮลวีตนะคะ เพิ่มคาร์โบไฮเดรต รวมไปถึงมีไฟเบอร์ด้วยนะคะ สองแผ่นเลย ย่างมาสุกกำลังดีและผลไม้นะคะ เพิ่มกากใยไฟเบอร์เช่นกันและวิตามินด้วยนะคะ และถัดมาเป็นข้าวต้มหมูนะคะ ให้เขาแยกกระเทียมเจียวออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ผักด้วยนะคะ ค่อนข้าง healthy เลย เป็น carb นะคะ แล้วก็มีหมูเล็กน้อยนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ และในด้านนี้นะคะ ก็จะมีไข่ต้มของครูป๊อปอีกสามฟอง แล้วก็ด้านนี้มะเขือเทศย่างค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเต็มโต๊ะนะคะ ได้ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็ไขมันจากตัวไข่แดงด้วยนะคะ healthy มากๆเลยมื้อนี้นะคะ เราสามารถรักษาหุ่นให้ฟิตอยู่ตลอดเวลาได้นะคะ แค่รู้จักเลือกทานนะคะ แล้วก็เลือกสถานที่ที่จะไปให้เอื้อต่อการเป็นคนฟิตของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะหุ่นดีระยะยาว
Mm, what you say? Mm, that you only meant well, well, cause you did. Mm, what you say?
ในส่วนของมื้อกลางวันนะคะ ก็จะเป็นกะเพราเนื้อและกะเพราไก่นะคะ ผัดกันแห้งๆลีนๆเลยนะคะ ไม่เอามันเลยนะคะ แห้งๆ แล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีผักนิดนึง พริกน้ำปลา โห เพียงเท่านี้ มื้อกลางวันก็จะได้รับทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
Mm, what you say?
เครื่องดื่มสำหรับสายฟิตนะคะ เวลาเราอยากนั่งชิลๆนั่งทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำเลือกอะไรก็ได้ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมนะคะ อย่างอันนี้ครูพิมพ์และครูป๊อปต้องการคาเฟอีนเพื่อให้ตื่นตาแล้วได้นั่งทำงานออนไลน์ต่อนะคะ ก็จะสั่งเป็นกาแฟลาเต้ใส่แต่นมนะคะ ไม่หวานเลยนะคะ หรือบางคนถ้าไม่อยากได้ความนุ่มนวลจากนมก็อาจจะเลือกเป็นอเมริกาโน่แบบไม่หวานเลยก็ได้ หรือถ้าใครใครอยากกินน้ำเปล่าก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกแบบที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลและน้ำเชื่อมนะคะ
คุณป๊อปทำอะไรอยู่คะ
ครูป๊อปนวดเท้าอยู่ค่ะ ใช้สิ่งแวดล้อมข้างๆให้เป็นประโยชน์ นี่คือก้อนหินริมสระน้ำนะคะครูป๊อปจะมานวดฝ่าเท้าตรงนี้ จุดที่ ตึงที่สุดของครูป๊อปในตอนนี้นะคะ ก็คือเอาจิ้มเข้าไปแล้วก็เหยียบทับเลย เหมือนเราใช้ลูกเทนนิสหรือก็ลูกลาคอร์สนะคะ ช่วยคลายฝ่าเท้าได้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน
ก็ถ้าเกิดว่าฝ่าเท้าตึงนะคะ มันก็ทำให้การลงน้ำหนักเท้าไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็จะส่งผลขึ้นไปถึงที่ขา ส่งผลไปถึงทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเท้าเราดีนะคะ เท้าเราไม่ค่อยเมื่อยนะคะ มันก็ทำให้ทุกอย่างเราดีไปด้วยนะคะ เนาะ แล้วก็แก้พวกรองช้ำด้วยเนาะอันนี้ ขนมสำหรับคนอยากฟิตนะคะ ที่รู้สึกอยากเคี้ยวขนมหรืออยากเคี้ยวอะไรเพลินๆนะคะ แนะนำทาโร่นะคะ ไขมันสูง โปรตีน เก้า คาร์โบไฮเดรต ยี่สิบ ถุงนี้ถุง หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลเท่านั้นค่ะ โซเดียมก็น้อยด้วย ใครอยากหาอะไรเคี้ยวเพลินๆ แนะนำ
และสิ่งสุดท้ายคือการนอนหลับ ให้สบายนะคะ ที่พักที่นอนหมอนเตียงผ้าห่มสะอาดหอม เตียงนุ่ม หลับสบาย